นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ โชว์รูมที่ได้ยอดขาย สี่ ปีซ้อนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแน่นอนเลยว่าเปิดตัวกันแบบจัดเต็มขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมการจัดงานภายใต้แคมเปญ Ford Ranger Days ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่จีจี้ด้วยนะคะ แนะนำนิดนึงนะคะ นี่เป็นพี่จีจี้นะคะ ที่ปรึกษาการขายที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามาที่โชว์รูมเรานะคะ ตอนนี้ก็จะมีการเช็คอินนะคะ
นี่ค่ะเป็นพวงกุญแจตัวนี้เป็นรถรุ่นอะไรเอ่ย Wildtrak นะคะ
นะคะนี่พวงกุญแจก็รูปร่างจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ่า
เข้ามาแค่ลงทะเบียนก็ได้รับพวงกุญแจไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ในงานของเราเนี่ยวันนี้ก็จะจัดอีกวันหนึ่งก็จะมีทั้งเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะคะ ยอดนิยมของเราอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับรถยนต์ฟอร์ดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะผ่อนนานถึง สี่สิบแปด งวด หรือลูกค้าอยากจะเน้นส่วนลดเยอะๆ ใช้เงินออกรถน้อยๆ ตอนนี้ที่โชว์รูมเราก็มีนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Ford Ranger รุ่น Limited นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เหมือนกันนะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาพิเศษเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้
ค่ะ
ถือว่าว้าวมากๆ นานๆที Limited จะมีส่วนลดเยอะขนาดนี้นะ รายละเอียดไม่ยุ่งยากค่ะ แค่ลูกค้ามาที่โชว์รูมนะคะขึ้นมาสอบถามข้อมูลกับเซลล์ของเราได้เลยนะคะ
ค่ะ
ได้ทุกๆท่านเลยนะคะ
ที่สุดของกระบะจาก
โอ้โห
Ford แล้วเรียกได้ว่าเป็น่รุ่นที่ใครๆหลายท่านหมายปองใช่ไหมคะ
ใช ไม่มี ใช่ไม่มีใครกล้าทำมีแต่ Ford ทำเท่านั้นนะคะสำหรับ
ค่ะ
Ford Ranger Raptor นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นกับเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมอาประกันเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังถึง สิบ ปีด้วยกันสำหรับลูกค้าที่ออกรถในภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
มาฟังรายละเอียดเพิ่มเติมข้อเสนอสุดพิเศษแคมเปญดีๆแบบนี้จากที่ปรึกษาการขายของเราที่
ใช่
Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ
ถือโอกาส บ๊ายบาย